ให้ดูนะ มันแกะตรงก้นใช่ไหมอ่ะ โอเค ครบสามพันแล้ว นี่แต่นี่ ก็ปุ้นก็ลุ้นก่อนดูดิ ดูมันลุ้นดิ มันลุ้น <laughs> เจ้าของกูทำอะไรวะ นี่ อิชา <laughs> ก่อนทำไมมันเป็นกลมๆมาทำไมมันเป็นอันของใครอันของมันน่ะ
อืมเหรอ เป็นสองลูกเหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองแกะดูไม่เป็นไร ลุ้นลุ้น <laughs> สามลูกอ่ะ เนี่ย ก็ปุ้นก็อยากรู้ปุ้นปุ้นดูดิ สามลูก แบ่งกันคนละลูกพอดีเลยสามคนสามลูก
เอาขึ้นมาดูดิ ไม่ใช่เอาขึ้นมาแบบเป็นเม็ดๆเลยเลยหยิบขึ้นมาเลยอะ
นี่
มันก็เป็นนี่
มันก็เป็นแต่มันต้องเป็นลูกเดียวนี่นี่มีตั้งสามลูก
เอาเหรอ เออเว้ย
แบ่งคนละลูก ให้กระปูลูกเล็ก
กดปิดเลยนะ
บ๊ายบาย